ที่จำเสียงได้น่าจะเป็นวีรชนเนาะ อ่า คือเน้น เน้นสอบสวนรวบรวมข้อมูลเพื่อมาทำงานเนาะ ที่ที่ที่ฟังพูดเมื่อกี้อะนะคะ มันอาจจะไม่ วิชาการจ๋าเท่าไหร่อะนะคะ แต่เน้นเอาข้อมูลมาทำงานนะคะ ทีนี้ เดี๋ยวไปใส่ตรงหมายเหตุได้ไหมคะว่า กรณี เราจะใส่ยังไงดีว่าจังหวัดเอ่อ เอ่อ
ก็ใส่หมายเหตุไว้ต่อจากข้างล่างนี่นะครับผมว่าได้อยู่ครับ
ใส่ไว้ในช่องจังหวัดอ่ะ
ข้างล่างเลยไหมครับหมายเหตุตรงตารางข้างล่างที่ว่าต่อ
เอ่อได้ได้หมายเหตุ
ดาวที่สาม เป็นอันดาวที่สามครับมีสองดาวใช่ไหมครับดาวที่สาม แล้วก็จังหวัดระดับ จังหวัดสามารถร้องขอ อะไรนะร้องขอความช่วยเหลือจาก จากระดับเขตได้หากมีข้อติดขัดในการสอบสวน
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปหาที่ใส่ให้นะคะว่า ทุกระดับเนาะสามารถที่จะร้องขอ